สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ้ยจะมาแกะกล่องนะคะ ตัวเซรั่มนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะของ Lancome นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มทาตานะคะรุ่น Advanced Genifique Yeux Light Pearl นะคะเป็นตัว Eye and Lash Concentrate นะคะโอเค ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยขวดนี้เนี่ยเป็นขวดที่สองของพี่ปุ้ยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ปุ้ยใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็ผลที่ได้นะคะ ก็ค่อนข้างโอเคเลย ก็เลยซื้อเป็นขวดที่สองมาแล้วนะคะ แล้วก็เอามารีวิวให้ได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้อันนี้เนี่ยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ ที่เขามีปรับส่วนผสมอะไรมากขึ้นนะคะ ก็โอเคเรามารีวิวดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่กล่องนะก็จะมีเขียนคำว่า new แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้ารอบๆกล่องนะคะ ก็อันนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงดวงตานะ ลองดูเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปร่างของเขาให้ดู ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมือนรุ่นรุ่นก่อนแหละ เพราะว่ามันจะมีตัว applicator สำหรับทาตานวดตามาให้ด้วยในขวด ก็คือติดกับตัวฝาตัวนี้ให้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะ ก็จริงๆก็คือรู้สึกว่าเขาก็คือปรับสูตรแหละ แล้วก็อย่างอื่นๆก็น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ซึ่งตัวกล่องของเขานะ ตรงข้างกล่องนั่นเองข้างหลังนะคะ ก็เขาก็จะมีวิธีที่ในการใช้ตัว applicator ตัวนี้นะคะ ว่าเออถ้าเกิดเราอยากจะนวดตาเนี่ย นวดแบบไหนได้บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีทั้งหมด สี่ แบบ สี่ ขั้นตอนนะคะ ตามรูปเลย ซึ่งก็โอเคไม่ได้ยากอะไร แล้วก็ถ้าเกิดมีเวลานะคะ ที่จะแบบนวดตาอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองทำกันตามดูนะคะ โอเค ถ้ายังไงเราก็มาแกะกันเลยดีกว่านะ อันนี้นะคะพี่ปุ้ยไปซื้อมาที่พารากอนนะคะ พอดีเขาก็มีโปรที่พารากอนอยู่แต่จริงๆมีโปรเหมือนเหมือนกันทุกที่แหละนะ ที่พารากอนก็มีเคาน์เตอร์อยู่นะคะ แล้วก็เออที่เคาน์เตอร์จะอีกประมาณสักช่วงเดือนตุลาปลายปลายตุลาหรือต้นพฤศจิเนี่ยที่ Lancome เคาน์เตอร์พารากอนที่ลัง Lancome ที่พารากอนนะก็จะมีเครื่องตรวจสภาพผิวแล้วด้วยนะคะ ก็ใครที่สะดวกไปก็ลองไปดูกันนะ โอเค แกะออกมาแล้วนะคะ ก็แกะพลาสติกไปก่อนเนาะโอเค เปิดฝากล่องออกมาก็จะเจอนี่คู่มือแบบนี้นะคะ แล้วก็เจอกับตัวผลิตภัณฑ์อยู่ข้างในนะ เดี๋ยวแอบดูคู่มือกันสักนิดนึงนะคะ ก็เป็นคำอธิบายนะคะ ว่าถ้าเราอยากจะนวดอ่ะเหมือนเดิมเลยก็คือว่าถ้าเราเป็นวิธีการนวดอ่าโดยใช้ applicator ของเขานั่นแหละ แล้วก็มีเป็นภาษาต่างๆ เนื้อหาน่าจะเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเค ก็ตามนี้นะคะ มาดูที่มาดูที่ตัว ผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่า เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนกับรุ่นที่แล้วเลย นะ โอเค นี่ค่ะ ขวดเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ ถือกำลังถนัดมือนะ แล้วก็ สีนะคะ เป็นสีออกเทาๆ silver แบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ความแข็งแรงของขวดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นะ นี่คือลักษณะโดยทั่วไปของขวดนะจ๊ะ มา มาแกะดูกันเลยละกัน นี่ นี่คือตัวของเนื้อข้างในเซรั่มของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ปริมาณของตัวเซรั่มที่ติดมาเนี่ยค่ะ ในส่วนตัวของพี่ปุ้ยนะ คือรู้สึกว่าจากขวดที่แล้วที่ใช้มานะคะ รู้สึกว่าแบบเออมันมันอาจจะแบบเยอะไปนิดนึงนะคะ โดยปกติพี่ปุ้ยใช้นะ ก็คือจะแบบแตะๆที่ขวดนิดนึงนะคะ ให้ให้เซรั่มมันไม่เยอะเกินไปนะ แล้วก็ถึงค่อยแบบเริ่มนวดที่รอบดวงตานะคะ ไม่งั้นก็คือจะรู้สึกมันแบบเออมันติดมาเยอะไปหน่อยนะ ก็ เดี๋ยวจะลองป้ายให้ดูป้ายดูเนื้อละกันนะคะ บนมือก่อนนะคะ ว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะ นี่ นี่ นี่คือเนื้อของเซรั่มนะคะ ก็จะเป็น ขุ่นๆนิดๆนะคะ แล้วก็คือเรียกได้ว่าแบบเป็น เรียกเรียกได้ว่าเป็นเซรั่มที่แบบเข้มข้นเลยอะค่ะ ค่ะ อันนี้ใน ในรายละเอียดนะคะของ เอ่อ ส่วนผสมต่างๆที่เขาผสมขึ้นมาใหม่นะคะ เข้ามาใหม่นะคะ เพิ่มเติมก็จะมี ที โอ ที โอ Lash นะคะ ที โอ Lash Complex นะคะ ก็คือมันจะเป็นอาหารบำรุงขนตานั่นเอง คือรุ่นนี้เป็นบอกเลยว่าที่พี่ปุ้ยใช้มาขวดนึงแล้วที่ต้องซื้อซ้ำเพราะ เพราะเรื่องนี้เลย คือพี่ปุ้ยเป็นคนที่ขนตาสั้นมากๆ น้อยมากๆนะคะ แล้วก็พอใช้หมดขวดนี่คือแบบเฮ้ยขนตายาวขึ้นน่ะ แบบยาวขึ้นจริงๆ แบบเฮ้ยตกใจไม่ได้อวย คือแบบดีใจมาก ยิ่งโดยเฉพาะขอบตาล่างนี่ไม่เคยมีขนตาแบบยาวมาก่อนเลยอะไรเงี้ย นี่คือแบบพอใช้อันเนี้ย มันมีขนตายาว ที่ขนตาล่างอ่ะ เอางี้ดีกว่าแบบเออ Amaze มากนะคะ อันนี้อ่ะ นี่นะคะ เป็นตัวเนื้อเซรั่มของเขานะคะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นว่ามันข้นๆเนอะ แต่พอเราแบบลูบไปนวดไปนะคะ จะเห็นว่าแบบ มันซึม มันซึมไปเลยอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าอย่างตอนที่นวดด้วย applicator นะคะแบบก็คือถ้าทำตาม step ของเขาเลยแบบนวดวืบวนวืบวนอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีวนวนวนเนี่ยคือแบบมันจะพอดีเลยกับกับกับปริมาณของเซรั่มที่ติดที่ติดตัวหัว applicator มา หรือบางทีอาจจะเยอะไปนิดนึงด้วยซ้ำในความรู้สึกนะคะ อันนี้ก็คือแบบมันซึมไปเลยโดยที่แบบมันไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนบนบนดวงตาของเรานะคะ อันนี้คือแบบแห้งไปเลยนะคะ ก็เมื่อกี้พูดถึงตัวเด่นๆตัวหนึ่งไปแล้วนะคะ ก็คือตัว T O Lash Complex เนอะอันนั้นอันนั้นอันนั้น work มาก อันแบบเป็นได้ผลแบบ Amazing นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกอะไรอะโปรไอโปรไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้ผิวแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือบำรุงเน้นบำรุงขนตานั่นเองนะคะ คือตามชื่อรุ่นเลยคืออยากจะบอกว่ารุ่นนี้ถ้าใครหวังคาดหวังกับพวกรอยดำพวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้น อาจจะต้องหาตัวอื่นมาเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบที่เน้นเน้นเรื่องบำรุงขนตาใครทำขนตามาขนตาร่วง หรือว่าขนตาน้อยขนตาบางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกเลยว่าเนี่ย work สูตรนี้ work ได้ผลมากๆ พี่ปุ้ยแบบเจอกับตัวนี้แบบเออ Amazing ถึงต้องต่อขวดใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ work อ่ะน่าสนใจแล้วก็แบบน่าใช้อ่ะนะคะ เนี่ยแล้วแบบว่าคือข้อดีอีกอย่างหนึ่งว่าอย่างที่บอกว่าคือส่วนตัวพี่ปุ้ยใช้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะ แล้วก็ใช้คู่กับ eye serum ตัวอื่นๆด้วยนะคะ แล้วด้วยความที่เขาเป็นเซรั่มที่แบบเนื้อแบบซึมง่ายซึมไวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้กับคู่กับตัวอื่นได้โดยที่แบบไม่ต้องกลัวว่าดวงตาเราจะแบบเหนอะหนะนะคะ เพราะนั้นตัวนี้นี่แบบ work มาก work ทั้งใช้เดี่ยวๆกับ work ทั้งใช้แบบกับตัวอื่นๆด้วยเอางี้ดีกว่านะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้แบบเออได้รู้จักเขาเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ยังไงขอบคุณสำหรับการดูรีวิวมินิ <laughs> รีวิวสั้นๆของพี่ปุ้ยวันนี้นะคะคืออยากคืออยากจะให้ได้เห็นเนื้อเนื้อเซรั่มแล้วก็แบบความซึมง่ายซึมไวของเขาคือแบบเนี้ยค่ะไม่มีไม่มี feeling ของแบบเซรั่มเกาะอยู่เลยอะคือมันไม่ไม่เหนอะหนะเลยอะค่ะถ้าใช้ตัวเดี่ยวๆนี้แบบสบายๆเลยนะคะ หรือว่าใช้คู่กับอื่นนี่โอเคมากนะ โอเคก็ไปลองกันดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อลองขอลองนะคะ test ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็โปรของ Lancome เขาจะมีอยู่เรื่อยๆอะเนาะก็ลองติดตามดูโปรของเขาก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ปุ้ยก็ต้องขอตัวไปก่อนละค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแทรกพวกรูปพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ในคลิปด้วยในรีวิวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ